วันนี้เรามาเปิดกล่องรองเท้าที่สามารถวิ่งถนนได้แล้วก็ไปวิ่งเทรลได้ด้วยนะครับ คู่แรกของผมเลยนะครับ คู่นี้นะครับ Reebok Floatride Energy 4 Adventure ครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะเอารองเท้า Reebok รุ่นที่สามารถวิ่งถนนได้แล้วก็วิ่งเทรลได้ด้วยนะครับ มาเปิดกล่องให้ทุกคนได้ดูพร้อมๆกันนะครับผมเจ้า Reebok Floatride Energy 4 เป็นรุ่น Adventure นะที่สามารถไปวิ่งเทรลได้ด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีตัว floatride Energy 4 นะครับ อันนั้นเป็นสีขาวนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารุ่น Adventure ที่สามารถไปวิ่งเทรลได้ด้วยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเลยนะครับ 1 2 3นี่นะครับหน้าตาของเจ้า Floatride Energy 4 Adventure นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นรองเท้าที่สามารถวิ่งเทรลได้จริงๆนะครับมาดูหน้าตาแบบจะแตกต่างจากเจ้า Reebok Floatride Energy 4 ที่เป็นรองเท้าวิ่งถนน พอสมควรนะเจ้า Energy 4 ธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบวิ่งบนถนนได้แต่ของตัวรุ่น Adventure นี่ก็จะดูลุยๆมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง แต่เบื้องต้นเมื่อกี้ลองชั่งน้ำหนักให้แล้วนะครับว่า 2 รุ่นนี้นะครับเจ้า Reebok Floatride Energy 4 น้ำหนักอยู่ที่ 229 กรัมนะ แต่พอมาเป็นตัว Adventure เนี่ยนะครับจะหนักอยู่ 263 กรัมในไซส์ 8 US ผู้ชายนะครับ ก็หนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวมาลองจับดูนะว่าสิ่งที่แตกต่างจากเจ้า Reebok Floatride Energy 4 เนี่ยผมว่าตรงนี้ที่เห็นได้ชัดนะครับ ตรงนี้ของตัว Floatride Energy 4 ก็จะไม่มีตรงด้านหน้าของรองเท้าอย่างเงี้ย นะครับ ก็จะเป็นออกแนวแบบวิ่งเทรลเลยนะ ส่วนของหน้าผ้านี้น่าจะเหมือนกันนะครับ เป็นวัสดุเป็นรีไซเคิลนะครับ ก็จะเป็นเหมือน mesh นะครับ ก็จะค่อนข้าง บางๆระบายอากาศดีนะ ผมชอบนะตัวหน้าผ้าของทั้ง 2 รุ่นนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะผ้า แต่อาจจะแบบเรื่องลวดลายผ้าอาจจะไม่เหมือนกัน จับดูเนี่ย โอเคนะครับ โปร่งเลยนะครับ แต่อาจจะอันนี้อาจจะเป็นออกแนวหน้าผ้าก็จะออกแนวแบบ adventure หน่อยๆนะ ก็คือเป็นแบบแนวลุยๆนิดนึงนะครับ ระบบการร้อยเชือกนี้จะเห็นได้ชัดว่ามันจะเป็นระบบแบบ รองเท้าเทรลเลยผมก็ไม่เคยมีรองเท้าเทรลอยู่เหมือนกันนะ ถือว่าเป็นคู่แรกนะครับที่เดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูดีเลยว่าตอนนี้เป็นหน้าฝนเดี๋ยวจะไปลองวิ่งดูนะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่ารองเท้ารุ่นนี้มันวิ่งพื้นผิวเปียกเป็นยังไงบ้างวิ่งบนที่ไม่ใช่ถนนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามชมนะครับอ่ะมาส่วนของตัวการสวมใส่นะการสวมใส่ผมว่ารองเท้าคู่นี้ก็น่าจะใส่สบายเหมือนกับ Floatride Energy 4 นะครับก็มีวัสดุ ที่ห่อหุ้มตรง ข้อเท้า heel cup heel counter นะครับล็อกข้อเท้าได้ หนาแน่นดีนะครับ เหมือนกับ Floatride Energy 4 เลยนะ ใส่เข้าไปแล้วรู้สึกเบาๆเท้า แต่ก็ยังมีวัสดุที่นุ่มๆอยู่นะครับ ล็อกข้อเท้าดีนะครับ ส่วนของลิ้นรองเท้าก็จะเป็นลิ้นบางแบบนี้ นะลิ้นบางๆแต่ก็ชอบนะมันก็ดูเท่ๆดีนะเวลามันเป็นรองเท้ากึ่งเทรลอย่างเงี้ยนะ insole ของตัวรุ่นนี้ถอดมาได้นะครับ ก็จะเป็น insole แบบนี้นะครับ ก็จะมีส่วนนี้ที่เป็นปีกๆนี่อาจจะหนุนเท้าสำหรับคนที่เป็นเท้าล้มเท้าแบนนิดนึงนะนิดนึงอาจจะไม่ได้ดันอุ้งเท้ามากนะครับ ก็โอเคชอบนะครับถอด insole ออกมาล้างได้โดยเฉพาะรองเท้าที่เป็นกึ่งเทรลนะเพราะว่าคงต้องไปลุยนะลุยเสร็จแล้วกลับบ้านมาก็จะได้ซักได้สบายนะครับ ครับพื้น midsole เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันกับเจ้า Floatride Energy 4 เลยนะครับ สังเกตดูว่า จะเป็นพื้นแบบเป็นโฟม Floatride Energy นะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นโฟมลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีลวดลายเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ บีบเข้าไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงความนุ่ม ในระดับหนึ่งนะแต่โฟมของตัว Floatride ของ Reebok เนี่ยเขาจะมีความนุ่มนะ แต่ก็จะมีความ firm อยู่ในตัวก็คือ ไม่ได้เป็นรองเท้าที่กระด้างนะ ถือยังมีความนุ่มอยู่ แต่มันก็จะออกแบบนุ่มแบบ firm ๆหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็จะมีการให้ตัวของโฟมในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าคาดหวังนุ่มมากไม่ใช่คู่นี้แน่ๆ แต่ถ้านุ่มด้วยแล้วมีความ firm ด้วยและมีการตอบสนองที่ดีรองเท้าคู่นี้ใช้ได้นะครับผม ส่วนที่แตกต่างผมว่าก็คือส่วนนี้นะครับ ส่วนของตัว outsole นะครับ เนื่องจากรองเท้ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรองเท้าที่สามารถวิ่งถนนได้แล้วก็วิ่ง เทรลได้ด้วยเขาก็เลยทำยาง outsole มาเป็นแบบนี้นะ ก็ดูเป็นแบบรองเท้าวิ่งเทรลเลยแหละนะครับ ก็เขาบอกว่าเท่าที่อ่านดูนะเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจจากยางรถจักรยาน พวกยางเสือหมอบเสือภูเขานะครับ ก็จะเป็นดอกยางแบบนี้ ผมว่าไอ้ที่ทำให้น้ำหนักหนักกว่าเจ้าตัว Floatride Energy 4 ก็คือตรงนี้แหละ แต่จับดูแล้วเนี่ยน่าจะหนึบพอสมควรนะครับ หนึบกว่าตัว Floatride Energy 4 อยู่ ประมาณหนึ่งนะอันนี้นะครับ พูดถึงเรื่องเนื้อยางนะ ผมว่าเรื่องการยึดเกาะตัวนี้น่าจะยึดเกาะดีกว่าตัว Floatride Energy 4 นะครับ แต่ก็อาจจะทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมันหนักกว่าตัว Floatride Energy 4 ที่เป็นรองเท้าวิ่งถนนนะครับ แต่ก็ผมเชื่อว่าน่าจะแลกมากับการยึดเกาะที่ดีนะครับ เดี๋ยวจะลองไปวิ่งบนพื้นผิวเปียกๆ วิ่งบนหญ้าวิ่งบนอะไร เดี๋ยวจะลองดูนะ กับรองเท้าวิ่งกึ่งเทรลคู่แรกของผมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับหน้าตาของเจ้ารองเท้ารุ่นนี้นะครับรองเท้ากึ่ง road กึ่ง trail คู่แรกของผมนะครับเจ้า Reebok Floatride Energy 4 Adventure นะครับก็จะเอามาให้ทุกคนดูนะครับว่าเฮ้ยหน้าตามันเวลามันเป็นกึ่ง road กึ่ง trail นี่มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับสวยดีผมชอบตรงระบบการร้อยเชือกเขานะครับกับพื้นยางด้านล่างนะครับมาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าที่เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจในการทำพื้นด้านล่างมาเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจ จากอะไรนะครับผู้ที่ร่วมตอบคำถามนะครับมีโอกาสจะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Always Dry นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลรองเท้านะครับนี่เป็นโฟม ดูแลรองเท้านะครับสำหรับหน้าฝนเลยนะครับลุยๆมาก็ไปล้างได้นะครับแต่เขาไม่ได้ให้โฟมนี้อย่างเดียวทุกครั้งนะเขาก็บอกว่าเขาจะให้พวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยอาจจะมีแปรงบ้าง ว่าโฟมกันน้ำบ้างอันนี้แล้วแต่ทางแบรนด์เขานะครับผม ตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะครับว่าเจ้าพื้นยางด้านล่างเนี้ย Reebok เขาได้แรงบันดาลใจจากอะไรมานะครับผมอย่างนั้นประมาณนี้เดี๋ยวจะลองไปวิ่งดูนะครับว่ารองเท้ากึ่ง road กึ่ง trail คู่แรกผมเนี่ยจะ feeling เป็นยังไงกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้านะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปข้างหน้าครับสวัสดีครับ